อัปเดตกันอีกช่วงหนึ่งครับผม ตอนนี้นะครับทางด้านนั่งร้านโครงจอเรียบร้อยไปแล้วครับ ตู้เบสด้านขวานะครับก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ จากการหาข้อมูลของผมเมื่อกี้นะฮะเอ่อ เป็นจอที่ สี่สิบ นะครับ ของหนังแก้บนวัดสนวนในนะครับผม จอที่ สี่สิบ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็นหน่วยนันทวัน D เก้าห้าห้า ครับเป็นผู้รับใช้นะครับ ทางด้านเจ้าภาพติดต่อ ประสานงานติดต่อจ้างมานะครับผม ตู้เบสนะครับ ข้างละยี่สิบสี่ใบนะครับลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้างขวา ถอยเทียบลงด้านซ้ายอยู่นะครับตอนนี้ พี่แปะก็ไล่ตอกสลิงแล้วนะครับ ทางด้านทางร้านของจอเรียบร้อยหมดแล้วครับจอสิบแปดเมตรนะครับผม อ่าเป็นนั่งร้านหกชั้นนะครับ ถ้าจอสิบแปดจะหกชั้นนะครับ มือสลิงเราค่อนข้างจะสบายหน่อยฮะวันนี้ เนื่องจากว่า พื้นเนี่ย ค่อนข้างจะต่อลงง่ายนะครับ นะ เพราะว่าฝนตก ทั้งวันทั้งคืนนะครับเมื่อวันที่หนึ่งนะครับ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนทำให้พื้นดิน ก็ค่อนข้างจะอุ้มน้ำพอสมควรนะฮะ <laughs> เนี่ยในร้านของจอครับเรียบร้อยหมดแล้วครับ เหลือขึ้นป้ายไฟบนจอนะฮะ ตอนนี้ก็ทีมงานก็ ไล่เก็บนะครับ ปิด ไฟนะครับ ไฟกระแทกหน้าตู้นะครับ นี่ฮะ ดูเต็มๆนะครับผม ผีกระแทกหลังนะครับ ยี่สิบสี่ใบนะครับหกชั้นสี่แถวเฮ้ย หกแถวสี่ชั้นนะฮะ นี่ฮะ
อารมณ์ใจมั้ง
ดีโนรุมลุกเพื่อนเลย นะฮะผม สนั่นแน่ครับวันนี้ กับเหลี่ยมนี้ด้วยนะครับ ไม่มีแนวปะทะนะครับปะทะกับกำแพงวัดก็ ไม่มีผลอะไรนะครับ ดีกว่าเหลี่ยมที่หันมาด้านนี้นะครับผมว่านะเพราะว่าด้านนี้จะ กระแทกนะครับ กับ โบสถ์นะครับ กับผนังโบสถ์นะฮะ แต่ถ้าหันเหลี่ยมนี้นะครับ หันเหลี่ยมนี้นี่ น่าจะ ได้เสียงเต็มที่หน่อยฮะ ต้องขออภัยด้านเสียงด้วยนะครับ ถ้าเป็นหน่วยใหญ่ๆนะครับ ระยะบันทึกผมไม่ได้บันทึกไกลนะครับ บันทึกอยู่เนี่ยฮะประมาณเนี่ยนะครับด้านหลังเครื่องฉายอยู่ประมาณแถวๆแม่ค้าเนี่ยครับ ทำให้ถ้าเป็นหน่วยใหญ่นะครับกับ ระบบเสียง ที่มีลำโพงเยอะขนาดนี้นะครับ ก็จะได้ เสียงที่แบบ ต้องบอกว่ามันล้นๆหน่อยนะฮะ มันเต็มนะฮะ โดยความดังถ้าเทียบเป็นเดซิเบลแล้วมันก็ดังเยอะนะครับดังมากก็จะทำให้การบันทึกเสียงออกมานั้น ไม่ค่อยจะ ได้คุณภาพดีสักเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนกับการ ที่บันทึกมามาจาก ผ่านมิกเซอร์ผ่านเครื่องปรุงออกมานะครับผม แต่นี่ก็เป็นเป็นเสน่ห์เป็น เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับของเสียงสดนะครับต้องบอกว่าเป็นเสียงสดนะที่ออกมาจากตู้ลำโพงนะครับ สดๆเลยนะของหน่วยหนังหน่วยนั้นๆนะครับที่ผมถ่ายนะฮะ นะฮะตู้ลำโพงด้านซ้ายตอนนี้ก็กำลังปรับแนวกันอยู่นะครับชั้นแรก ต้องไล่แนวไล่ระดับให้ได้ก่อนนะเพราะ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ ตู้นั้นมีความสูงถึงสี่ชั้นนะครับ ถ้าไม่ได้แนวมันจะเอียงจะไม่สวยนะฮะ ครับผม ต้องไล่กันนะพอได้ชั้นแรกแล้วก็ สบายแล้วฮะ นี่ฮะดูความสูงครับ ยืนต่อกันสองคนนะฮะพอดีเลย นะครับตู้เบสด้านซ้ายตอนนี้ก็ได้แนวแล้วนะฮะ ได้แนวแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นชั้น ชั้นที่สองชั้นที่สามต่อไปก็ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วฮะ ไม่ถึงชั่วโมงนะครับผม นี่ฮะกับความคืบหน้านะครับ ตั้งแต่ตอนที่ผมถ่ายนะ บ่ายสองโมง กว่าๆจนมาถึงตอนนี้ เอาตีไปชั่วโมงหนึ่งครับผมชั่วโมงหนึ่งความคืบหน้าขนาดนี้ครับผม ชมมาครับผม ว่า อุปกรณ์เยอะขนาดนี้ทำได้ ขนาดนี้ถือว่าเร็วหรือช้านะฮะ ก็คิดกันเอาเองครับผม กับเวลาหนึ่งชั่วโมงครับ กับอุปกรณ์ลงอุปกรณ์ขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เสร็จก็ เดี๋ยวรอชมช่วง ทดสอบเสียงเทสเสียงกันเลยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ถ่ายความคืบหน้าของการติดตั้งระบบให้ชมกันนะครับ เนี่ยได้แนวแล้วนะครับ ตู้เบส ฝั่งซ้ายนะครับผม ได้แนวแล้วก็เดี๋ยวก็ ก็ลงได้ แล้วค่อยปรับตามไปเรื่อยๆนะครับ กับดินที่นี่แน่นนะครับดินที่ ลงโดย เป็นหินคลุกนะครับ หินคลุกก็จะแน่นนะครับถึงจะโดนฝนมาขนาดไหนก็ ยังมีความแน่นนะครับ นี่ครับ แถวเดียวนะครับหกใบนะฮะ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงโรง ที่ผมถ่ายให้ดูว่า ตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่น่าจะเป็น เอาไว้ตั้ง สอยดาวหรือเอาไว้รอจัดงานนะครับ ซึ่งที่วัดจะมีงานใหญ่อีกวันหนึ่ง สองวันนะครับ ในช่วงวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ เดือนนี้แหละครับผม เมษายนนี้นะครับ ซึ่งเป็นงาน เรียกว่าทำบุญนะครับ ทำบุญ หลวงปู่นะครับ หลวงปู่พรหมนะครับ วัดสนวนในแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็น เป็นที่ เป็นที่ศรัทธา เป็นที่ สำหรับท่านผู้ที่ มองหาที่พึ่งทางใจนะครับ บนบานศาลกล่าว แล้วก็ ต้องบอกว่า ได้ผลนะครับ ถึง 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 เอาหนังมาแก้บนนะครับ ถ้าไม่ได้ผล ไม่ได้สำเร็จผลตามที่ ตามที่ได้ขอไว้ก็คงไม่จ้างมานะครับผม ก็อย่างนันทวันเนี่ย ท่านก็คิดดูว่า ค่าจ้างค่าบริการนี้ เท่าไหร่นะฮะ ถ้าไม่สำเร็จผลตามที่ได้ขอพรไว้นะครับ มีหรือจะเอามานะครับผม วันนี้มีเวลานะครับ วันนี้ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับ วันหยุด วันจักรีนะครับผม แต่ไม่มีเวลาได้มาถ่ายทำให้ชมกันแบบ ค่อนข้างจะต่อเนื่องนะครับ ค่อนข้างจะเต็มที่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นวันธรรมดาเองผม ผมเองก็ไม่ได้มีเวลามาถ่ายทำให้ชมกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ผ่านมาตั้ง สี่สิบ จอแล้วผมเองได้มาถ่าย แค่เพียงไม่กี่จอเองนะสำหรับปีนี้นะครับ ซึ่งด้วยห่วงเวลาที่ อาจจะไม่ตรงกันนะครับ ไม่ว่างนะครับ ก็เลยทำให้ อาจจะไม่ได้มาถ่ายนะครับ กระโดดไปหลายจอแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ว่างตรงกัน กับ หนังแก้บนวัดสนวนในนะครับ ย้ำอีกทีครับ จอที่ สี่สิบ ของปีครับ เป็นนันทวัน ภาพยนตร์นะครับ หน่วย ดี เก้าห้าห้า นะครับผม หน่วยหนังยักษ์ใหญ่จากจังหวัดสุรินทร์นะครับผม คาดว่าคืนนี้ดีเจซาบะน่าจะมานะ ว่าได้ยินว่าทาง อีกจอหนึ่งนั้นทาง ทางสีขอนั้นเหมือนจะ โดนยกเลิกงานไปนะครับผม เดี๋ยวพบปะพบเจอกันแน่ครับกับ ดีเจซาบะนะครับผม สวัสดีครับผม มาด้วยนะครับ
ทำอะไรเป็นเพลงนี่แหละ ใช่ไหม
ช่อง Can Saikaew ครับผม
อ่า
มาฮะ
จำหน้าได้ก็ไม่
ก็ นี่ครับผม
สวัสดีครับ
ช่องนักพัดก็มานะครับ
พัฒ Channel ครับ
ครับผม
ครับผม
เราเจอกันที่ อ่าที่ร้อยเอ็ดนะครับทางนักพัดนะ
ร้อยเอ็ด ครับ วัดอะไรจำไม่ได้
<laughs> วัด คัดเขานะอ่าวัดคัดเขานะเจอ
อ่าวัดครับ
ท่านนภัสที่นั่นนะครับผม
<laughs>
วันนี้ก็ได้มาถ่ายวันนี้เนาะที่นี่ที่นู่นไม่ได้ลง
ที่ไหน
วันนี้มีที่ซีขออีกที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
อืม
บ้านสลิ แต่ผมเหมือนได้ยินว่ายกเลิก
เขายกเลิก ถ้าเขาไม่ยกเลิกอะก็ ก็ล็อกดาวน์เข้าไปแล้ว
อืมเนาะ
น่าจะยกเลิกเพราะว่ากฎเขาค่อนข้างจะเข้มงวด
ครับผม ได้ยินว่าว่าเขายกเลิก
ผมไม่ได้ไปนะเขานัดเขาถึงให้มานี้ตอนแรกว่าจะไม่มา
อ๋อ ครับผม <laughs>
คือมาก็โชคดีเจอ ผมมาเส้น ห้วยลาด
อ๋อครับ
เจอรถแห่
อืมอ่า
เจอมีชัย
อ่า
<laughs> จอดหารถแห่
ได้หลายคลิปเลยวันนี้
หลายเรื่องเลยครับ
<laughs> โอเคฮะได้พูดคุยกับ ช่องนักพัฒนะครับ นี่อ่ะ ตูเบสนะครับ เตรียมปลายไฟไว้แล้วนะครับ เตรียมปลายไฟไว้รอ รอขึ้นนะฮะ โอเคครับผม ในช่วงลงอุปกรณ์ในช่วงนี้ก็ จะถ่ายให้ชมกันเพียงเท่านี้เนาะ นะครับตอนนี้ก็เตรียมป้ายไฟนะครับ ด้าน ทางด้านบนจอนะครับ เตรียมที่จะ เอาขึ้นไปติดตั้งแล้วนะครับ วางเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะครับผม
ไม่นานหลายปีหรอก
นะฮะ ครับผม เดี๋ยวถ่ายชมกันเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาพบกันอีกช่วงหนึ่งนะครับ กับช่วง ช่วงใช้เสียงอะไรแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยว ผมจะ ต้องกลับเข้าไปนะครับทำภารกิจที่บ้านให้เรียบร้อยแล้วค่อย จะกลับมาถ่ายทำ ช่วง ภาคแสงสีเสียงให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ไว้เจอกันนะครับ